สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน เพียนเอาบรรยากาศตอนตีสามมาฝากค่ะ เช้านี้เพียนจะเดินเก็บดอกไม้นะคะ ดูค่ะ เพียนไม่สามารถพูดไปแล้วก็ทำงานไปได้นะคะ เพราะว่าเสียงมันจะดังค่ะ เพราะว่าตั้งเช้าอยู่ทุกคนเขายังหลับอยู่นะคะ เพียนก็เลยต้องมาพากเสียงทีหลังเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆดอกไม้ดอกหญ้าของเพียนมีอยู่รอบบ้านเลยค่ะ สวยไหมคะ เอ๊ะเพียนจะทำอะไรนะเนี่ย ให้ทายค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน เนื่องด้วยตั้งแต่เพียนจบม หก นะคะ ยังไม่เคยไหว้ครูอีกเลยค่ะ ก็เลยวันนี้ก็เลยอยากจะทำพานไหว้ครูค่ะ
วันพฤหัสที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา เอ่อ เป็นวันไหว้ครูใช่ไหมคะเพื่อนๆ แต่เพียนไม่ได้สะดวกที่จะทำค่ะ ก็เลยเลื่อนมาทำในวันอาทิตย์นี้ตอนวันหยุดนะคะ เพียนล้างดอกไม้ก่อนนะคะ เริ่มที่ล้างดอกไม้ก่อน เพียนก็เก็บดอกต่างๆ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ด้วยนะคะ ตอนนี้เพียนก็จะแกะโอเอซิสเพื่อแช่น้ำนะคะ ให้รักษาความชุ่มชื่นของดอกไม้ค่ะ เดี๋ยวเพียนก็จะเปิดน้ำใส่ละ ให้ท่วมเลยค่ะ เพียนจะใช้สองขนาดนะคะ ตอนแรกเพียนนึกว่าเพียนจะทำสูงๆไปมาเพียนก็เลยใช้ชั้นเดียวนะคะ ที่เป็นวงกลม แล้วก็เพียนจะใช้สี่เหลี่ยมเนี่ยค่ะ เป็นตั้งขึ้นอีกอันนึงให้ให้เป็นสูงๆนะคะ คิดว่าน่าจะพอแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลองกันดูนะคะ อ่าได้จริงด้วยค่ะ เพียนก็จะเริ่มปัดเทียงก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยธูป แล้วก็หญ้าแพรกหมายถึงสติปัญญาที่แหลมคมค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เพียนจะใช้แทนดอกมะเขือค่ะ ใช้แทนความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ดอกนี้คือดอกผักบุ้งฝรั่งค่ะ เพียนก็ใช้แทนความอ่อนน้อมถ่อมตนและรู้จักการปรับตัวด้วยนะคะ ส่วนดอกหญ้านี้เพียนใช้แทนดอกเข็มค่ะ เพราะมีความแหลมๆเหมือนกัน ใช้เป็นสัญลักษณ์ความเฉลียวฉลาดนะคะ ความคิดที่แหลมคมค่ะ ดอกหญ้าสีม่วงนี้ก็เช่นกันนะคะ เพียนใช้ดอกไม้หลายสีเพราะว่าเพียนรู้สึกว่าชีวิตเราจะได้มีสีสันค่ะ เพียนก็จะจัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ จัดไปโดยรอบเลยค่ะ เพียนก็ใช้ดอกไม้สีเข้มมั่งสีอ่อนมั่งสลับกันไปค่ะ เพื่อได้ balance เพียนก็ใช้โดยรอบเลยนะคะ ให้ balance ทุกทิศเลยค่ะ เริ่มสวยแล้วค่ะทุกคนเห็นไหม เริ่มสวยละ นี่ไม่ได้จัดมาหลายปีแล้วนะทุกคน แต่ปีนี้ นึกอยากจะจัดตั้งแต่ วันพฤหัสนะคะ แต่พอดียุ่งเลย ไม่ได้ทำก็เลยรอวันหยุดเลยทีเดียว สวยไหมคะทุกคน นี่เพียงก็มีฝีมือเบาๆนะเนี่ย <laughs> ดูหน้าเพียนเหมือนเครียดนะคะ แต่ไม่ใช่ความเครียดค่ะ คือความ enjoy ความตั้งใจค่ะ ใส่ความตั้งใจล้วนๆเลยนะคะเนี่ย คิดถึงสมัยเรียนค่ะ เวลาทำพานเราต้องช่วยกันหลายคน แต่พอมาอยู่ณตรงนี้แล้วก็ ทำงานแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ต่างคนก็ ต่างมีชีวิตเป็นของตัวเอง ทำอะไรก็ต้องช่วยเหลือตัวเองไปค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นสนนี่หอมหอมนะทุกคน ใบหอมอะ เพียนว่าน่าจะทำเป็นน่ะ ยาดมน่าจะ work <laughs> หอมดี สวยไหมทุกคน เพียนว่าเริ่มสวยแล้วนะ อาจจะไม่ใช่ ทรงมาตรฐานนะทุกคนมันจัดดอกไม้แต่ก็ แต่ก็มองให้เป็นพานแล้วกันนะคะเพื่อนๆ แต่ส่วนประกอบหลักๆแล้วก็ต้องมีให้ครบนะคะ ดอกไม้ธูปเทียน เพื่อบูชาครู คิดถึงสมัยเรียนจังเลยเพื่อนๆพูดแล้ว สนุก <laughs> แต่ตอนทำงานไม่ไหวเลยเหนื่อย ไม่ค่อยมีเวลาให้ใครอะไรหรอกอ้าวเสร็จแล้วทุกคนสวยไหมคะ สวยไหม สวยเอาหมุนโดยรอบเลยโชว์ตัวอ๋อแต่ยังไม่เสร็จนะคะทุกคน เนี่ยขาดสิ่งสำคัญอีกอย่างค่ะใช้แทนข้าวตอก ข้าวโพดคั่วเนี่ยแหละค่ะสะดวกดี ตอนแรกเป็นว่าจะเอา จุ่มๆลงไปเลยเอ๊ะมันจมไปเลยเสียบ ไม้จิ้มฟันดีกว่าก็จะแต่งโดยรอบเลยนะคะ ให้เป็นแบบแซมๆไปนะคะ ก็กะว่าตรงไหนสวยก็เสียบลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ทำไปทำไปเดี๋ยวใกล้เสร็จละโอ้ ใกล้สมบูรณ์แล้วทุกคน เชียร์เพียนด้วยนะคะ <laughs> ให้กำลังใจเพียนด้วย ใกล้เสร็จแล้วเอ๊ะจะเสร็จดีไหมหรือไม่เสร็จดี เอ้าดูโดยรอบอ้าวใช้ได้แล้วเนี่ย เอ้าเพื่อนๆว่าไงคะ เสร็จแล้วเนาะเสร็จแล้วค่ะ นะสวยไหมทุกคนหมุน ตัวรอบเลย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปตามดูนะคะว่าเพียนจะทำอะไรต่อ สวัสดีค่ะ